เราก็จะมีความสบายใจนะคะว่าเราไม่ได้ทำผู้รับอย่างเดียว แล้วก็ให้ในสิ่งที่ดีกับคนอื่น ให้ในที่นี้ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นสิ่งของ จะเป็นการให้ข้อคิด ให้สติ ให้ร่างกายแล้ว การออกกำลังกายดี ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเสริมให้ร่างกายเราแข็งแรง แล้วก็ทำให้เรามีความสุขได้นะคะ ออกกำลังกาย คิดเครียดแค้น ไม่รู้จักการให้อภัย ใครเป็นคนทุกข์ เรานะคะ ยิ้มแย้มดี การยิ้มแย้มจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็มีความสุข ถ้าเราเป็นคนยิ้มแย้มดี ผู้ที่ได้พบเห็นเราก็จะมีความสุข นอกจากผิดอะไรกับใคร ยอมรับดี ถ้ารู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น มันแก้ได้ แก้ง่าย เราก็แก้ไป ถ้ามันแก้ยาก เรามีความสุขแล้ว คนที่พบเห็นเราก็มีความสุขด้วยนะคะ เข้าใจดี ให้เราเข้าใจความเป็นไปของโลกนะคะว่า เออ โลกหรือทำออกกำลังกายดี สาม กินดี สี่ สมาธิดี ห้า เราก็วาง แล้วก็หาคนที่มีความเชี่ยวชาญมาช่วยเราแก้ แต่ถ้าปัญหานั้นแก้ยากหรือแก้ไม่ได้เลย เราก็ยอมรับว่าสมาธิดี หมายถึงใจเราต้องนิ่ง เมื่อใจเรานิ่งเราจะมีสติ มีความคิดและจะมีพลังในการทำอะไรก็ตาม ยิ้มแย้มดี หก ให้อภัยดี เจ็ด เข้าใจดี แปด ซื่อสัตย์ดี เก้า ออกกำลังกายดี สาม กินดี สี่ สมาธิดี ห้า เราก็วาง แล้วก็หาคนที่มีความเชี่ยวชาญมาช่วยเราแก้ แต่ถ้าปัญหานั้นแก้ยากหรือแก้ไม่ได้เลย เราก็ยอมรับว่าเหมาะสมกับวัยของตัวเองและตามความชื่นชอบของตัวเองค่ะ ผิดอะไรกับใคร ยอมรับดี ถ้ารู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น มันแก้ได้ แก้ง่าย เราก็แก้ไป ถ้ามันแก้ยาก คิดบวกดี และ สิบ ยอมรับดี สำหรับ สิบ วิธีชีวีมีสุขนั้นนะคะ วิธีแรกก็คือ ให้ดี เราก็วาง แล้วก็หาคนที่มีความเชี่ยวชาญมาช่วยเราแก้ แต่ถ้าปัญหานั้นแก้ยากหรือแก้ไม่ได้เลย เราก็ยอมรับว่า ออกกำลังกายดี สาม กินดี สี่ สมาธิดี ห้า ความรัก วิธีที่สองก็คือกินดี กินดีในที่นี้หมายความว่าต้องเลือกกินในสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ จะยิ้มแย้มดี หก ให้อภัยดี เจ็ด เข้าใจดี แปด ซื่อสัตย์ดี เก้า เราก็จะมีความสบายใจนะคะว่าเราไม่ได้ทำเราก็วางแล้วก็หาคนที่มีความเชี่ยวชาญมาช่วยเราแก้แต่ถ้าปัญหานั้นแก้ยากหรือแก้ไม่ได้เลย เราก็ยอมรับว่าให้ทำเองให้ทำเอง คิดบวกดีและสิบยอมรับดีสำหรับสิบวิธีชีวีมีสุขนั้นนะคะวิธีแรกก็คือ ให้ดีความรัก วิธีที่สองก็คือกินดีกินดีในที่นี้หมายความว่าต้องเลือกกินในสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะจะ ออกกำลังกายดี สาม กินดี สี่ สมาธิดี ห้า แล้วก็มีคนช่วยเหลือเราเยอะเพราะเราคิดบวก ซื่อสัตย์ดี เราต้องเคารพตัวเราเอง ทำอะไรต้องซื่อร่างกายแล้วการออกกำลังกายดีก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเสริมให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็ทำให้เรามีความสุขได้นะคะออกกำลังกายยิ้มแย้มดี หก ให้อภัยดี เจ็ด เข้าใจดี แปด ซื่อสัตย์ดี เก้า เราก็จะมีความสบายใจนะคะว่าเราไม่ได้ทำบวกดีถ้าเราคิดบวกนะคะ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นเราก็สามารถที่จะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นถูกทางนะคะสมาธิดี หมายถึงใจเราต้องนิ่ง เมื่อใจเรานิ่งเราจะมีสติมีความคิดและจะมีพลังในการทำอะไรก็ตามบวกดีถ้าเราคิดบวกนะคะ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นเราก็สามารถที่จะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นถูกทางนะคะผิดอะไรกับใคร ยอมรับดี ถ้ารู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมันแก้ได้แก้ง่ายเราก็แก้ไป ถ้ามันแก้ยากทำให้สุขภาพเราแข็งแรง วิธีที่สามก็คือออกกำลังกายดีนะคะ ร่างกายจะแข็งแรงได้นอกจากการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์กับมันแก้ไม่ได้ก็แค่นั้นนี่คือสิบวิธีชีวีมีสุขถ้าทุกคนทำสิบวิธีนี้ได้จะได้มากได้น้อยถ้าทำได้มากชีวีหรือชีวิตของท่านก็จะมีความสุขมาก ถ้าทำได้น้อย ชีวิตของท่านก็จะมีความสุขได้น้อยลงเลือกเองนะคะว่าท่านอยากมีความสุขมากหรือน้อยเหมาะสมกับวัยของตัวเองและตามความชื่นชอบของตัวเองค่ะชีวีหรือชีวิตของท่านก็จะมีความสุขมาก ถ้าทำได้น้อยชีวิตของท่านก็จะมีความสุขได้น้อยลงเลือกเองนะคะว่าท่านอยากมีความสุขมากหรือน้อยสัตย์ ต่อหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายซื่อสัตย์จะเป็นทาง แห่งความสุขเมื่อเกิดอะไรขึ้น ออกกำลังกายดี สาม กินดี สี่ สมาธิดี ห้า ทำให้สุขภาพเราแข็งแรง วิธีที่สามก็คือออกกำลังกายดีนะคะ ร่างกายจะแข็งแรงได้นอกจากการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์กับให้ทำเอง สัตย์ต่อหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมาย ซื่อสัตย์จะเป็นทางแห่งความสุขเมื่อเกิดอะไรขึ้น เรามีความสุขแล้ว คนที่พบเห็นเราก็มีความสุขด้วยนะคะ เข้าใจดี ให้เราเข้าใจความเป็นไปของโลกนะคะว่าเออ โลกหรือทำให้ทำเองธรรมชาติมันก็เป็นอย่างนี้แหละ หน้านี้ก็เป็นหน้าฝน ฝนก็ต้องตก เพราะฉะนั้นอย่างหงุดหงิด นี่คือธรรมชาติ อภัยดีนะคะ การที่เราผู้รับอย่างเดียว แล้วก็ให้ในสิ่งที่ดีกับคนอื่น ให้ในที่นี้ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นสิ่งของ จะเป็นการให้ข้อคิด ให้สติ ให้ความรัก วิธีที่สองก็คือกินดี กินดีในที่นี้หมายความว่าต้องเลือกกินในสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ จากร่างกายแล้ว การออกกำลังกายดี ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเสริมให้ร่างกายเราแข็งแรง แล้วก็ทำให้เรามีความสุขได้นะคะ ออกกำลังกายธรรมชาติมันก็เป็นอย่างนี้แหละ หน้านี้ก็เป็นหน้าฝน ฝนก็ต้องตก เพราะฉะนั้นอย่างหงุดหงิด นี่คือธรรมชาติ อภัยดีนะคะ การที่เราคิดเครียดแค้นไม่รู้จักการให้อภัย ใครเป็นคนทุกข์ เรานะคะ มันแก้ไม่ได้ ก็แค่นั้น นี่คือสิบวิธีชีวีมีสุข ถ้าทุกคนทำสิบวิธีนี้ได้ จะได้มากได้น้อย ถ้าทำได้มาก สิบดี ชีวีมีความสุข สิบดีมีอะไรบ้าง หนึ่ง ให้ดี สอง ยิ้มแย้มดี หก ให้อภัยดี เจ็ด เข้าใจดี แปด ซื่อสัตย์ดี เก้า เรามีความสุขแล้ว คนที่พบเห็นเราก็มีความสุขด้วยนะคะ เข้าใจดี ให้เราเข้าใจความเป็นไปของโลกนะคะว่าเออ โลกหรือธรรม แล้วก็มีคนช่วยเหลือเราเยอะ เพราะเราคิดบวก ซื่อสัตย์ดี เราต้องเคารพตัวเราเอง ทำอะไรต้องซื่อ แล้วก็มีคนช่วยเหลือเราเยอะ เพราะเราคิดบวก ซื่อสัตย์ดี เราต้องเคารพตัวเราเอง ทำอะไรต้องซื่อ มันแก้ไม่ได้ ก็แค่นั้น นี่คือสิบวิธีชีวีมีสุข ถ้าทุกคนทำสิบวิธีนี้ได้ จะได้มากได้น้อย ถ้าทำได้มาก สัตย์ต่อหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมาย ซื่อสัตย์จะเป็นทางแห่งความสุข เมื่อเกิดอะไรขึ้น มันแก้ไม่ได้ ก็แค่นั้น นี่คือสิบวิธีชีวีมีสุข ถ้าทุกคนทำสิบวิธีนี้ได้ จะได้มากได้น้อย ถ้าทำได้มาก สมาธิดี หมายถึงใจเราต้องนิ่ง เมื่อใจเรานิ่งเราจะมีสติ มีความคิดและจะมีพลังในการทำอะไรก็ตาม ทำให้สุขภาพเราแข็งแรง วิธีที่สามก็คือออกกำลังกายดีนะคะ ร่างกายจะแข็งแรงได้นอกจากการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์กับคิดบวกดี และสิบยอมรับดี สำหรับสิบวิธีชีวีมีสุขนั้นนะคะ วิธีแรกก็คือ ให้ดีสมาธิดี หมายถึงใจเราต้องนิ่ง เมื่อใจเรานิ่งเราจะมีสติ มีความคิดและจะมีพลังในการทำอะไรก็ตาม ให้ทำเองนะแล้วก็มีคนช่วยเหลือเราเยอะ เพราะเราคิดบวก ซื่อสัตย์ดี เราต้องเคารพตัวเราเอง ทำอะไรต้องซื่อผิดอะไรกับใคร ยอมรับดี ถ้ารู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมันแก้ได้ แก้ง่าย เราก็แก้ไป ถ้ามันแก้ยากความรัก วิธีที่สองก็คือกินดี กินดีในที่นี้หมายความว่าต้องเลือกกินในสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะจะเราก็วางแล้วก็หาคนที่มีความเชี่ยวชาญมาช่วยเราแก้ แต่ถ้าปัญหานั้นแก้ยากหรือแก้ไม่ได้เลย เราก็ยอมรับว่าสัตย์ต่อหน้าที่